มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับ เมนูนี้ต้องขอบอกเลยว่าเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับการทำระหว่างครอบครัวแบ่งกันกิน หยิบกินกับเพื่อนฝูงมีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับเมนู cookie and cream bar นั่นเองอยากรู้ไหมครับว่าทำยังไง ไปทำกันเลย cookie and cream bar นะครับเป็นการทำขนมแบบไม่ต้องใช้เตาอบ โดยการที่เราจะเอาให้ทุกอย่างไปเซตตัวในตู้เย็นแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมที่ทำให้ทุกอย่างแข็งตัวสำหรับฐานเนี่ยทุกคนเคยกินบานอฟฟี่อยู่แล้วนะครับ จะใช้พวกคุกกี้ที่มีลักษณะเป็นสีดำแบบนี้เขาเรียกว่า cookie and cream cookie and cream เราจะเอาแต่คุกกี้ไม่เอาครีมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปาดเอาครีมออกไป ถ้าใครเสียดายก็กินครีมเล่นๆแล้วกัน ใช้ คุกกี้ 12 ชิ้นทำมาเป็นฐาน ใช้แบบนี้นะครับ ประกบคู่กันทั้งหมด 24 อันแบบนี้นะ 24 อัน ถ้าใครมี food processor นะครับ ก็ใส่ปุ๊บแล้วปั่นบือให้มีลักษณะละเอียดได้เลย ถ้าไม่มีก็หาถุงพลาสติกสะอาดๆใส่ลงไป หรือว่าตำด้วยครกกระสากก็ได้ แล้วเราก็ทุบอย่างเงี้ย มีอะไรทุบก็หาทุบ ทุบ ไม่ใช้เครื่องช่วยเลยมันเหนื่อยจริงๆนะครับเนี่ย เพื่อนๆต้องให้แน่ใจว่าค่อนข้างละเอียดนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหชิ้นเบ้อเร่อเทอแล้วไปทำต่อนะ ไม่ได้ อุ้ย พลาดจนได้ ไม่มีใครเห็นนะ เก็บขึ้น นี่ ประมาณนี้นะฮะ จริงๆนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็ยังมีก้อนใหญ่ๆดูแต่ช่างมันเถอะ หมดแรงแล้วเรา เอาเนย 60 กรัมนะครับ ละลายในไมโครเวฟก็ได้ แล้วก็เทใส่ผสมให้เข้ากันไป ละลายเรียบร้อย เวลาเขา เย็นปุ๊บเขาจะแข็งตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนยจะเป็นตัวกาวทำให้แบบไอตัวคุกกี้ของเราเนี่ยมันจับตัวแข็งดีนะครับ ผสมเนยละลายกับคุกกี้บดของเรานะครับ ผสมให้แบบเขาเรียกว่าเหมือนทรายเปียกๆอ่ะต้องผสมให้ทั่วเลยนะ ไม่ให้แบบมีคุกกี้ที่ไม่โดนเนยอ่ะเวลาเขาอัดพิมพ์ลงไปเนี่ยเขาจะได้ติดแน่นดีนะครับ แล้วเราก็จะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับทำเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ถ้วยใช้ชามใช้จานเลยก็ตามสะดวก เพื่อให้การถอดจากพิมพ์ง่ายเนี่ยเราต้องใช้กระดาษไขช่วย โดยการที่ตัดกระดาษไขเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ วางลงมาอย่างนี้ แล้วก็ตัดมุม อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพื่อให้พับออกมาแล้วเนี่ยกระดาษไขมันจะไปอยู่ด้านข้างพอดี แล้วเราก็อัดเลย แล้วก็อัดนะครับให้แน่นเลย ให้เขาเป็นฐาน แบบเดียวกับเวลาเราทำบานอฟฟี่เป๊ะๆจุดนี้ก็เข้าตู้เย็นโลด เรียบร้อยนะครับตอนนี้ฐานเรารออยู่ในตู้เย็นละเราจะมาทำตัวไส้ตรงกลางกันไม่ใช่ตรงกลางสิเขาเรียกว่า ตัวที่มันต้องครีมชีสอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงกลางมันต้องมีอะไรแบบเนี้ยขั้นต้นเนี่ย เราก็ต้องละลายช็อกโกแลตขาวของเราก่อนการละลายช็อกโกแลตนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาช็อกโกแลตไปตั้งไฟให้โดนความร้อนตรงๆได้นะครับเพราะว่าช็อกโกแลตไหม้ง่ายนะครับวิธีการละลายง่ายๆเลยก็คือว่าตั้งน้ำอย่างนี้หม้อวางข้างบนให้ความร้อนจากไอน้ำเป็นตัวทำละลายช็อกโกแลตนะครับ เขาเรียกว่า indirect heat หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็ทำง่ายๆก็คือว่าเข้าไมโครเวฟเลยแต่ว่ามีเทคนิคซึ่งผมจะบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวสักพักเนี่ยไอ้น้ำมันจะขึ้นมาทำให้ความร้อนมันเข้าช็อกโกแลตแล้วช็อกโกแลตของเราก็จะละลายนี่ ละลายแล้วฮะปิดก่อนปิดก่อนปิดไฟก่อนพอช็อกโกแลตขาวเราเนี่ยนะเป็นซอสเลยนะดู เราใส่ครีมชีสลงไปเลยนะครับช็อกโกแลตขาว250 กรัมนะครับครีมชีส150จากนั้นก็ตีผสมให้มันเนียนเข้ากันเลยนะครับ จากนั้นนะครับปรับรสชาติโดยการใส่มะนาวลงไป นิดนึง ดีงามเพิ่มรสสัมผัสผมจะใส่ ตัวนี้หั่นเล็กๆลงไปด้วย นี่ใส่เข้าไปแล้วเราก็ตะล่อมเบาๆนะครับให้เข้ากันง่ายมาก เสร็จแล้วพอนี้เสร็จนะครับเราละลายช็อกโกแลตไว้เลยเราจะหยอดช็อกโกแลตด้านหน้านะครับช็อกโกแลตที่ใช้เนี่ยเป็นดาร์กช็อกโกแลต 58% เพื่อนๆชอบ milk ก็ใช้ milk ได้เอาช็อกโกแลตไปละลายในไมโครเวฟวิธีการก็คือว่า เราจะตั้งไฟประมาณสักไฟร้อนอ่ะประมาณ800 วัตต์ใช้ประมาณ45 วินาทีนะครับให้เขาร้อนเอาออก คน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 แล้วก็เข้าไปใหม่ไม่ใช่ว่าเราใส่เข้าไป3นาทีเลยนะช็อกโกแลตไหม้ง่ายมากเพื่อนๆจะเจออาการช็อกโกแลตไหม้ในไมโครเวฟนะครับถ้าทำแบบนั้น ระหว่างนี้หั่นเตรียม โอ้นี่ ดู ต้องคนอย่างนี้นะครับเพราะความร้อนมันระอุอยู่ ต้องคนให้ความร้อนมันกระจายเพื่อที่ ช็อกโกแลตเราจะละลาย เอาเข้าใหม่ โอ้ นี่ดูนี่ โอ้ยนี่เรียบร้อยเลยอ่ะเห็นปะรอบสองก็ ละลายเป็นหนีเลยซอสช็อกโกแลตเดี๋ยวเราเอาถาดออกมาเลย กลับมาแล้วนะครับตอนนี้ทุกอย่างเราพร้อมแล้วเราเตรียมไว้ก่อนอ่ะเทลงไปเลย เมื่อเราทำงานศิลปะอเลอะเทอะของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาไปแช่ตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบให้เซ็ตตัวเลยนะครับอย่างน้อยเนี่ยน่าจะสักชั่วโมงหนึ่งก็เอาอยู่นะครับแล้วลองมาดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แอบงีบไปแป๊บเดียวมาเลยเย็น เซ็ตตัวดีงามมากนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าที่เราลองเนี่ยนะฮะมันยกขึ้นอย่างนี้ง่ายมากเห็นไหมเอาออกมาแล้วกินเลยทุกอย่างเนี่ยเซ็ตตัวดีงามเดี๋ยวผมหั่นขอบออกนิดนึงดีกว่านะชิมทั้งทีชิมขอบนี่ลักษณะเป็นบาร์ อร่อยมากจริงๆเคยกินมาแล้วกินอีกครั้งก็อร่อยชั้นฐานสวยงาม ชั้นตรงกลางนะครับแล้วก็ top ด้วยช็อกโกแลตกับโอริโออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยมา เป็นไงล่ะครับโอริโอครีมบาร์ของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟพร้อมที่จะกินแล้วง่ายมากๆใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลย จบไปแล้วกับ3เมนูขนมที่ไม่ต้องใช้เตาอบทำง่ายและอร่อยแบบนี้ถึงจะไม่มีเตาอบก็สนุกกับการทำขนมได้แล้วใช่ไหมล่ะครับเมนูขนมไม่อบนะครับมาตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะครับถ้าใครอยากทำบ้างเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับดูแล้วทำให้ฟินถ่ายรูปส่งกันบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIYwithNAN เหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ
New TV เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต